ทำดีดี Be Good สนับสนุนโดย ทำดีดี Be Good ในวันนี้เดินทางขึ้นภูเขาไปที่ตำบลน้ำตกอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านครับเพื่อไปพบกับบรรดายุวชนเกษตรกรตัวน้อยที่โรงเรียนบ้านเปากันครับน้องๆที่โรงเรียนนี้เชี่ยวชาญการทำเกษตรแบบผสมผสานรู้จักการปลูกผักแบบปลอดสารพิษรวมทั้งเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูป่าและยังเลี้ยงไก่พันธุ์สามสายเลือดซึ่งเป็นพันธุ์พื้นเมืองของที่นี่อีกด้วยล่ะครับ สำหรับผู้สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่มอบทุนในโครงการหนึ่งสาขาหนึ่งโรงเรียนหนึ่งทุนให้ใช้เป็นทุนตั้งต้นในการทำการเกษตรภายในโรงเรียนเพื่อส่งเสริมองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงให้กับน้องๆถือเป็นการช่วยผู้ปกครองลดภาระค่าใช้จ่ายค่าอาหารกลางวันได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
วัตถุประสงค์หลักของทุนอาหารกลางวันก็เพื่อให้เด็กนักเรียนนะคะ มีอาหารทานนะคะ ให้มีประโยชน์สำหรับร่างกายเด็ก แล้วก็ทำให้แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะคะ
ในนามโรงเรียนบ้านเปาก็ขอขอบคุณนะครับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอนาน้อยนะครับที่ ให้เกียรตินะครับได้มอบทุนนะครับทางโรงเรียนก็จะได้นำทุนไปจัดทำให้เกิดประโยชน์นะครับสูงสุดตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับผม
โครงการดีๆแบบนี้ทำให้น้องๆในโรงเรียนได้รับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนสดและสะอาดเพราะใช้วัตถุดิบที่ผลิตได้เองภายในโรงเรียนจึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายติดตามได้ในรายการทำดีดี Be Good ช่วงต่อไปนะครับ ช่วงต่อไปพบกับสารพันดีๆของความหมายจากสีของดอกกุหลาบอีกสักครู่นะครับ
เงยปลูกข้าวแสนจะเปรมปรีเพราะมีบัตรสินเชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวใช้แทนเงินสดซื้อปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชพันธุ์ข้าวน้ำมันเชื้อเพลิงทำบัตรฟรีที่ธกส.
เพื่อเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
วันนี้ผู้หญิงก็น่าดูใสได้ด้วยพลังโสมสกัดจากธรรมชาติ Nature เอช เอ็ม คุณค่าโสมสกัดจากเกาหลี ง่ายๆ สาม step เซตเดียวอยู่ Cleansing เนื้อโฟมนุ่ม ทำความสะอาดล้ำลึก Peeling ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ เผยผิวสดใส Masking เนื้อโคลนและคุณค่าโสม ช่วยดูดซับสิ่งสกปรกพร้อมช่วยบำรุงล้ำลึก Nature เอช เอ็ม สาม step เผยผิว ดูกระจ่างใสด้วยพลังโสม
ช่วงสารพันดีๆ คุณผู้ชมหลายท่านคงได้รับดอกกุหลาบเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์กันใช่ไหมล่ะครับแต่ทราบกันไหมครับว่าดอกกุหลาบแต่ละสีนั้นเป็นสื่อความหมายที่แตกต่างกันไปครับ วันนี้สารพันดีๆจึงขอนำความหมายของกุหลาบสีต่างๆตามหลักสากลนิยมมาฝากกันครับ เริ่มที่กุหลาบสีแดงเป็นกุหลาบที่ยอดนิยมมากที่สุดโดยเฉพาะช่วงวันวาเลนไทน์เพราะการให้กุหลาบสีแดงจะหมายถึงความรักและยังหมายถึงความปรารถนาดีได้อีกด้วยนะครับ ต่อมากุหลาบสีขาวคงไม่มีอะไรจะบริสุทธิ์ได้เท่าสีขาวดังนั้นการให้กุหลาบสีขาวนั้นก็จะหมายถึงความบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ส่วนกุหลาบสีชมพูนั้นเป็นกุหลาบที่เหล่าสาวๆวัยรุ่นอยากได้กันเป็นพิเศษเพราะสีชมพูที่ดูยังไงก็หวานเหมือนกับขนมหวานเลยทีเดียวกุหลาบสีชมพูนั้นจะหมายถึงความรักที่มีความสุขรักแรกพบกุหลาบอีกสีหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือกุหลาบสีเหลืองครับส่วนใหญ่ดอกไม้สีเหลืองเขาจะนิยมให้เพื่อนหรือรุ่นน้องเพราะกุหลาบสีเหลืองนั้นจะหมายถึงมิตรภาพความเป็นเพื่อนซึ่งจะมีให้กันตลอดไปครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับได้กุหลาบสีอะไรกันบ้างหวังว่าคงจะถูกใจทุกคนนะครับ Tumdeedee Be Good